สบายดีพี่น้อง สู่ผู้สู่คน สู่หม่องสู่บ่อน มื้อนี้มาพบมาพ้อกับช่องบ่าวโมคือเก่าคือเดิมพี่น้อง แล้วก่อรถ ก่อตีนทาดให้แม่เฒ่าพี่น้องเอ้ย
ตัวมันเหลือมาเมื่อกี้นี่แต่ว่า
มีการแถมอีกแล้วเอ้ย กำลังก่อปูน
สบายดีพี่น้อง
ยังกินบ่เบิดอยู่นะ น่ะก็ได้
เฮ็ดหยังอันนี้นะ
เฮ็ดหยังบ่ <laughs> กินข้าวจ้ะ กำลังก่อ กำลังสิเทตีนทาดพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็
อันนี้เทปูน
เออ เทปูน แต่ว่าบ่พูดก็บ่ถืก
เขาสิไปเท
โอ้ ได้ยินบ่พูดว่าเขาฆ่าลุงตายวันนั่นนี่ได้เราอ่ะ เขาพูดว่านั่น เขาฆ่าลุงตายวันนี่ได้เราอ่ะ
ก็ยากเจ้าคือเก่าหั่นแหละ
<laughs> เอาไฟเป็นพูดนะพี่น้องเอ้ย
เอาไว้กับพ่อ
กำลังทีมงานมากันนะ อากาศก็ฮ้อนขนาดพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ เอาเพลง ผู้ก้อยปูน ผู้เทฟืน บ่าวไข่เป็นผู้
พอแล้ว พอแล้ว
พอแล้ว
ตัวกลางนี่คืออะไรใช่อีกไหม
ใส่พี่ก่อนพี่
ตัวนั้น เอามา
มันไม่พอแล้ว
เออ
เอาพี่โลดคนเดียวเลย
เดี๋ยวแต่ทั้งวางกันนะ
มันไม่พอแล้ว
ต่อไปทางก็สิเป็นนาบ่าวโมพี่น้องเอ้ย
เอาเลย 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 พอพี่
ไปนี่เนาะ
นาใกล้วัด
พอพี่ ทั้งที่พอแหละ
บรรยากาศรอบๆ กลางวัด ก็มีแต่กอไผ่ข้างหน้าบ่าวโมกะ
ทางเด้อ ทางเด้อ
เดี๋ยวตัดงอกเมื่อผ่า
คือนกกระทุงเต็มกระต้าอยู่
เฮ้ย ตัดงอกบ่
เอาไปปลูกเป็นฮ่มอยู่ดอก
เอ้ย ผ่ากินดู
ตั้ง ตั้ง
เป็นฮ่มก็บ่คักแล้วต้นบักตาล
เออ เฮ้ย เขา
เคยกินเด้
เออ
นั่นเห็นแล้วมันอะไรนี่ แม่นแล้วบอก
ตั้งดู สร้างใหญ่
ช่างใหญ่เพิ่นกำลังจัด ยังซะ
จำเป็นซื่อๆ แหละ
จำเป็นจะซื้อว่าเพราะว่า โอ้ย
เฮ็ดแล้วมันจะเจ้าอย่างนี้ถึงว่านี่ ฮะ เที่ยวบ่ตัวนี้ นี่เทิง
ปัดปัดในก้นตัวนั้น
ถ้าบ่เทิงก็เอาในนี่เด้อบ่เฒ่าเอ้ย
นอนบล็อกก้อนหนึ่งก็เอาก้อนหนึ่ง
เออ แม่น นอนรถแล้วไปน่
ะ นอน
บ่ได้นะ ตัวนี้มันน้อย
เออ มันต้องขุดออกอีกแหละ พอดีบ่
นอนได้ก่อยปูนนะบัดนี้เนาะ
ก่อยปูนอะไรอีก
ก่อยเอา เลือก เฮ็ด
เอา เอา
ฮะ
ดีแล้วว่า พอดีเป๊ะเลย
โอ้ยเนาะ
เออ เป็นหยังเด้บาดนี้
คือต้องตาม
ไปตรวจสอบเบิ่งดูพ่อเพลง
เรื่องอะไร ต้องขุดข้างๆ ออก
ต้องตาม
เอาเสียมนะครับ
แตก
เสียมมาเจาะ
มันสูงไว้ออกบ่สิ
มีต่อดักโพนนะเนาะ
ขุดออกตัวนั้นนะ ตัวนี้ขุดทางในเด้อตัวนี้ เออ
เดี๋ยวมาปรุง ไอ้เข้มมาปรุง
อ๋อ ปรุงใส่ ปรุงใส่ ให้มันติดนำ ปรุงใส่โลด ก่อยปูนมาก่อน บ่ต้องใส่หินดอกบัดนี้
พูดว่ากลม
ไป
โตโตบ่
โตโต
เออ เมื่อคืนนี่ก็ไปพ้อกันอยู่
โอ้ พานเนี่ยคู่นี่เด้ เออ คือขาวน่
ะ มากวดให้ด้วยนี่
เออ เออ
พอ พอ พอ
บ่าวดาวตั้งอีก
บ่าวดาวเป็นผู้ตั้งมันนี่เนาะพี่น้อง
สร้าง
คอยเพิ่นแซง
อย่าให้สร้างเฮ็ด
สร้างดาว
โอ้ย คงแห้งแล้ว
เฮ็ดเป็นอยู่ดอก ซ้ำนี่จะน้อยผลผลิตลูกแฮงคัก
<laughs>
ฮะ
กำลังเลิก
อีกสองคน
ขึ้นเลยบ่
ยากเท่าใด
นั่งนี่
ตัดเขิงบ่
บ่ได้ไปเอานี่
ตัดเขิงบ่
เหล้ามา
ปลูกข้าวแม่ก็ได้ โอ้ย
ออกมาเลย
โอเคแล้วก็ได้ โอเค
มีแค่มาอีก
พ่อใหญ่พราม
ดาวจะติดนี่ครับ
ตัวติด ตัวนี้ก็ติด มีอันติดกู้อัน
เขาก็บ่ได้เป็นเนาะ ให้ติดมาวางโลด
บ่ได้ ออกทีละสองอัน
มันออกแล้วมันติดกัน
เขายกไปติดเลย
เออ
เขาไปวางไว้นี่เนาะ
แม่น เขาไปตาก ติดเลย
อันใด
ได้แล้วเนาะ
คันแฮงเถิงมันแล้วมันบ่อัน
เจ้าก็
แม่น
สุดไหน สุดแล้ว
พอดี พอดีแล้วแม่
เอาไปเอา
เอาปูนมา
เหล้านี่มาใส่เอ็มร้อย
เอาหยัง
เอ็มร้อยได้เบิดแล้วเนี่ยนะ
เบิดแล้วบ่โตอันเฮาแช่อันนั้นได้ซะ บ่แล้วโตอยู่พุ้น อยู่หน้าน่
ะ แล้วโตนั้นข่อยมาแต่นา
สีแดงๆ คันกินแต่ละไฟเด้
เอาเลย
มันไหลเลือดไหลลมเลยโตนั้น
แม่ว่าพูดนี่นะ ว่าพูด น้ำแดงนี่
พอดีเลย
แม่นแล้ว
แม่ลุงให้ใส่แน่ ขึ้นมาเลย กาแฟมาให้แน่เด้อนะ มาหลัง กินก่อนก็ได้
อ่ะ ตากล้องอ่ะ
ฮะ ขอบใจ
กินนี่ก็ได้ดอกข่อยนะ หวาน
อื้อหือ กินมียังอยากขี้อ่
ะ ได้แล้ว ตัวกัน
โอเคบ่
2 เมตรเลย
พอดี 2 เมตร ไม่ใช่เมตร 10
มันกะเกียมพี่น้องเอ้ย ก่อตีนทาด เดี๋ยวก็สำเร็จแล้ว
มันบ่ยากเลย
เอามา ปูนนะ
มันต้องถูกตัวเนาะ แถวกันเราได้ยังไง
เออ แม่นแล้ว มา มา ติดทางนี้ก่อนจ้ะ สะเขาคนนี้ติ
เดี๋ยวสิเอามาแต่ทางนี้
ได้
เอามาแต่พุ้นแหละจะได้กัน
ครับ
พอดีแล้ว
ลง
ลงก่อนนี่
ก่อนนี่
โอเคเนาะ
คือบินเซ็ง
เผ็ดเช่น
ย้อนใช่ปะ บ่มีกำลัง
เหยียบลงไปอีก
เสียบ่
ฮะ
เสียกับหัว
อันไหน
เสียตีไปแล้ว
มันบ่ มันบ่
ฮะ
ไป
ได้ใช้อันนั้นกะรับเม็ดนะวัดดู
พี่หัวเดียว
ดูกะรับเม็ดทาง
เออ พี่ออก ยศ
มันได้
เอาหน่อย
กะรับเม็ด
เออ เอาเขานำกันพี่ เดี๋ยวพี่ เอาเขาเป็นหัวไหม เออ ทุกเขาหัวตัวนี้ อยู่คนละ เออ เฮ้ย เราใช่ป่ะนี่
เก็บยัง 26,000
ตะคงพุ้นแหละ
เออ ไป ไปเบิ่งดู ผมยังชื่อมันหลายคนก่อนแล้วไว้เนี่ย ป้าเขามาส่ง
ตังมา
กำลังก็ เพิ่นกำลังทาดมาส่งพี่น้องเอ้ย บ่าวไซ ทาดกำลังเอามาส่ง
เมตร 3 เมตร 30 ได้
ก็ต้องมาหามาผู้เดียวด้วย
<laughs>
เออ เอาลงแล้วเฮาแล้ว ผู้แล้วเขาจะย่อไป
ก็วิดีโอบ่
เออ มันก็หนักอยู่เด้นั่นน่
ะ มาเด้อ คนละคนเด้อ ตามลง ลง ลง เอาไปพู้นแล้วบ่ เอาไปได้
ตั้งแล้วอะ ตั้งแล้ว
เอาลงข้างเดียวก่อนเด้อ
บ่
แตกบ่ มาสามคน
ไป ไป ไป
โอ้ย
ตีนมันใหญ่นั่นน่ะ โอ้โห หมด พากันหาเลขเด็ดบาดนี้
โอ้ย เด็ดพอแฮงอันนี้ก็ได้
เลข มื้อนี้เลขหยังออกนะ มื้อนี้ก็สมมาพาควรแล้วพี่น้อง บ่าวโมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวโมเด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า ขอกล่าวคำว่าสบายดี